ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เสื้อพวกเธอไม่เอาของฉันแล้วหรอ หรือยังไงหนูมีหลัวแล้วแต่หลัวแม่ดี หนูอยากได้หลัวเดี๋ยวก่อนนะ หนูอยากได้หลัวนิสัยดีแบบแม่ด้วยแม่ขายกิฟหนูหนูไหว้ปาดอีพวกนี้นี่ กิฟติดหัวสองอันของหลาน หลานมานอนที่บ้านฉันเลย ฉันเลยเอากิฟมาให้นี่ กิฟติดหัวสองอันของหลาน เธอจะเอาอะไรจากกิฟติดหัวของหลานฉัน เสื้อกี่บาท ชอบชุดนอนแม่ใส่ตอนนี้ ชุดนอนฉันก็จะเอา นางพวกนี้นี่ เสื้อผ้ารองเท้าลูกแม่ค่ะ ป๊าด เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรขายบ้าง ดูก่อน มีต้มหูด้วยนะ เออ ฉันมีต้มหูจริงๆด้วยนะ ฉันมีต้มหูนะ ฉันมีต้มหูนะ แหวนฉันก็มีจ้ะ อุ้ย ไม้แขวนเสื้อจะเอาหรือเปล่าล่ะ อยากให้แม่บีทำผมลอนค่ะ ทำไมล่ะลูก ทำผมตรงแล้ว แล้วแม่ใส่ ใส่แล้วได้หลัวเลย น่ารัก จะเอาไหมล่ะไม้แขวนเสื้อ แหม พูดถึงไม้แขวนเสื้อก็จังเลยพวกนี้ เสียงดัง เสียงดังเดี๋ยวลูกตื่น ไม้แขวนเสื้อ ไม้แขวนเสื้อของฉัน พวกเธออยากได้กันนักใช่ไหม ประมูลกันเข้ามาอีกสิ ฉันมีนู่น ฉันมีเป็นสิบอันนู่น ร้องเพลงให้สองร้อยเมื่อเช้าร้องเพลงไปอ่ะ มีคนดูจากสองพันเหลือพันหนึ่งเลย ไม่เห็นจะมีใครดีใจที่ฉันร้องเพลงเลย ฉันไม่เข้าใจ ปลุกเสกเหรอเดี๋ยวปลุกเสกให้ เพียง แค่นี้พอไหม แค่นี้พอไหมปลุกเสกแค่นี้พอไหม เพียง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  โอมจงรักจงหลงโอม จงรักจงหลง เพียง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  แค่นี้พอไหม เออผู้ชายใน TikTok มีกี่คนน่ะลูก ทำไมแม่แม่เห็นมีแต่สาวชาวไทยที่โสดทั้งนั้นเลยอะลูก หนู ผู้ชายใน TikTok ไม่มีเลยเหรอลูก ซี เอฟ ไม่แขวนเสื้อสองร้อย สี่ร้อย ใครให้มากกว่าสี่ร้อยไหม เมื่อวานเขาให้ฉันสี่พันจ้ะ เมื่อวานเขาให้ฉันสี่พันจ้ะ เสื้อ ดู ไม้แขวนเสื้อ เสื้อยี่ห้ออะไรดูแต่ให้แค่ไม้แขวน แต่ไม่ได้แถมเสื้อ แต่ไม่ได้แถมเสื้อแถมแค่ไม้แขวนเสื้อเข้าใจไหม หกร้อย ไม่ได้แถมเสื้อแถมแค่ไม้แขวนเสื้อ แปดร้อยเจ็ดร้อยเก้าเก้าเจ็ดร้อยคุณแนน พวกเธอก็บ้าเนอะมามานั่งประมูลกับฉันน่ะ ฮะพวกเธอก็เพี้ยนเหมือนกันนะ เออไม่รู้เป็นอะไร ต๊อกติกเหมือนแบบจะปิดกั้นฉันหรือเปล่าทำไมไลค์ฉันไม่ขึ้น กดไลค์กดแชร์ให้ฉันเยอะๆหน่อยกดหัวใจให้ฉันเยอะๆหน่อยให้ไลค์ถึงหมื่นให้แชร์ถึงร้อยเดี๋ยวฉันจะมาร้องเพลงให้ฟังอีกถึงพวกเธอจะไม่อยากฟังก็ตาม ให้ให้ไลค์ถึงหมื่น ให้แชร์ถึงร้อย แม่บอกรักตอกตอก I love you TikTok 我爱你 TikTok ฉันรักเธอ TikTok ฉันรักรักรักเธอมาก I love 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 TikTok ฉันรักเธอมากที่สุด 我爱你 TikTok 我爱你 ติ๊ก ตอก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  ติ๊กตอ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 ก เออทำไมไลค์ขึ้นน้อยวันนี้ จะหลับแล้วนะถ้าไลค์ขึ้นน้อยแบบเนี้ยจะไปนอนแล้วนะ เออง่วงอะไรอยากได้แฟนแบบแดนวรเวท พวกเธอเขามีคู่ครองกันแล้วพวกเธอจะหมายปองแบบเขาเหรอ กิ๊บติดผมฉันของหลานจ้า พวกเธอจะมาเอาอะไรกับกิ๊บติดผมของฉัน ขายไหมมากิมีคนเขาจะมามูลกิ๊บติดผมหนูเนี่ย ฮะ ขายไหม ไม่ขายหลานบอกไม่ขาย ไม้แขวนเมื่อกี้แปดร้อย ไม้แขวน รออะไร แหวน เออทำไมวันนี้ไลฟ์ฉันแบบคนดู คนดูแบบขึ้นน้อยมากเลยอะปกตินี่ก็คือแบบ ฉันว่าฉันโดน TikTok เริ่มปิดกั้นฉันแล้วล่ะ ฉันรู้สึกได้ ว่า TikTok เริ่มปิดกั้นฉันแล้ว เปิดหม้อเปิดหม้ออะไรล่ะลูก ง่วงวันเนี้ย ไม่ค่อยมีอารมณ์ปกหาเท่าไหร่วันนี้ ฉันมีแหวน อยู่ในบ้านของฉันปรับไซส์ได้เอง แหวนที่อยู่ในบ้านของฉันและสามารถปรับไซส์ได้เอง มีใครสนใจแหวนของฉันไหมสามารถปรับไซส์ได้เอง ไม้แขวนยังขายไม่ออกฉันพูดไปอย่างนั้นนี่แหละไม้แขวนเธอจะให้ฉันขายเหรอไม้แขวนเมื่อกี้อยู่ที่แปดร้อยนะคะใครอยากได้มากกว่าแปดร้อยก็ประมูลมา ร้องสาวน้อยไอ้ควันไม่ร้องแล้วเมื่อเช้าร้องแล้วเดี๋ยวคนดูน้อยอีกอะ น้องมากิมานอนค่ะวันนี้ เขาถามว่าน้องมากิมานอนเหรอ เป๋า กระเป๋าฉันใบละหลายแสนเดี๋ยวเธอก็ประมูลฉันเก้าสิบเก้าบาทร้อยเก้าสิบเก้าอีกอะ เปิดตะกร้าขายแขวนเสื้อแล้วฉันจะเอาจากไหน อยากดูรุชุดแต่งงานราคาเท่าไหร่คะแหวน แหวนเนี่ยเหรอ เริ่มต้นแหวนนะคะเริ่มต้นแหวนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท สีเขียวสองเก้าเก้าสีแดงร้อยเก้าเก้า ชุดแต่งงานราคาสองพันนู่นเอาแค่มุ้งไปแล้วกันลูกเอ้ย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ